สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณป้าขาเลาะค่ะ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาที่ ตลาดหัวรถจักรเห็นไหมข้างหลังนั่นน่ะ เขาเรียกตลาดผลไม้หัวรถจักร ปีนี้สถานการณ์นะคะโควิดนะคะ ก็ร้านค้าก็ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะ เขาก็ไม่ค่อยวางของเท่าไหร่เห็นไหม แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ามาเช้าไปด้วยเปล่าไม่รู้เขาอาจจะขายเย็นๆมั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มันมีสองฝั่ง ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งฝั่งตรงนู้น ฝั่งทางนู้นนะคะ เนี่ยคู่ขนานกันไป เห็นนะที่มีร่มๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดู อาหลินหลงที่ตลาดหัวรถจักรกันนะคะ ไปค่ะตามป้ามาเลยค่ะ ก่อนดูคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้คุณป้าด้วยนะคะ นี่ร้านนี้ร้านแรกธรรมดาป้ามาป้าเคยซื้อร้านนี้นะแต่ว่าเขาไม่เปิด หมอนทองร้อยห้าสิบ
เอาไงดี
หมอนทองร้อยห้าสิบชม หมอนลับแล นั่นนะมันก็มีฝั่งนู้นด้วยเห็นไหมนั่นนะ ทุเรียน เดี๋ยวจะเดินดูก่อนเนาะนู่นนะเดินไปสุดเลย อันนี้ก็หมอนทอง โลละร้อยห้าสิบ หมอนทองตัดลัดแลรับแล โลละร้อยห้าสิบ
ร้อยแปดได้ร้อยแปดได้แปดได้ร้อยร้อยเก้า
จะมาหาหลินหลงกินนะ หมอนทองร้อยหกสิบร้านนี้ร้อยหกสิบ หลงลับแลขายยังไงเนี่ย
รับแลสุกค่ะโลละสองร้อยจ้ะ
ฮะ
โลละสองร้อย
สองร้อยอ๋อ
สุกนะคะ
มันสุกเลย
จ้า
สองร้อยคุณผู้ชม มันจะสุกเกินไปเปล่าสุกหลงหลงสองร้อยใกล้ เนี่ยเช้าอยู่เลยเขายังเปิดร้านกันไม่เสร็จเลยเนี่ย
นี่ไงหลงหลง
เออ เพราะเขายังเปิดไม่เสร็จเลยแล้วรีบมา
หลงลนมันไม่ว่า
ร้านนี้ก็หลง หลงโลเท่าไหร่จ๊ะ สามร้อยห้าสิบ อันนี้หมอนทองสุกพอดีสองร้อยห้าสิบ สุกพอดีสองร้อยห้าสิบ หมอนทอง อันนี้ก็หลงแต่สองร้อยห้าสิบลูกเล็กเหรอ หมอนทองน้องขายโลเท่าไหร่เนี่ย ร้านเจ็ดร้อยเจ็ดสิบร้านมาลีผลไม้ ศูนย์แปดหกสองหนึ่งหนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์จากคุณผู้ชม ใครมาเที่ยวอุตรดิตถ์นะคะ ลองมาดูทุเรียนน้องเขาก็สวยน่ากิน นะคะ โลละร้อยเจ็ดสิบ ทุเรียนทอดก็มีถุงละสองร้อย ถุงละร้อย อืมใหญ่ๆทุเรียนกวนก็มี
หลงไม่มีเลยเหรอแล้วหลงแต่ไม่ทานตลาด วันนั้นซื้อไปกินไม่ได้ค่ะ
คนมาเดินเยอะ นะคะนี่คือตลาดหัวรถจักร หมอนทองลับแลเขารับคนละครึ่งด้วยแต่ยังไม่ถึงเวลาใช้ <laughs> รัฐบาลก็ให้มาแล้วว่ากำหนดเวลานู่นนี่ใช้ เราเลยไม่ได้ใช้คนละครึ่งเลยคุณผู้ชมเอ้ย ถ้าได้คนละครึ่งได้ใช้คนละครึ่งนะคะจะดี โอ้โห สวยไหม น่ากินน่ะ เนี่ย หมอนทองกรอบสองร้อยห้าสิบหมอนสองร้อยร้อยแปดห้า สองร้อยห้าสิบ ฮะ หมอนทองอันนี้หมอนระยองเหรอ อ๋อหมอนระยอง หมอนระยองก็มาหมอนลับแลก็มี หมอนระยองก็มาหมอนลับแลก็มีคุณผู้ชมจ๋าเกรด เอ เอ จ้ะ อืม ขานคนละครึ่งด้วย แต่ยังใช้ไม่ได้เสียดาย ต้องรอวันที่หนึ่ง ของแห้งก็มี ของฝากของแห้ง จ้ะ อันนี้ก็ร้อยเจ็ดสิบหมอนลับแล จำหน่ายทุเรียน หมอนทอง ลับแลหลินลับแลหลงลับแลคุณภาพเกรดเอ ร้านนี้รับประกันคุณภาพค่ะไม่พูดมากเจ็บคอค่ะ หลินหลินห้าร้อยห้าสิบ เดินมาเพิ่งจะเห็นหลินร้านเดียวนะ ไปสุดแล้วกะ
ประมาณเจ็ดแปดขีดครับ แล้วก็สอง
หลงสามร้อยห้าสิบ น้อยหน่าสับปะรดมังคุด ลองกองเงาะโอ้ย น้อยหน่าน่ากินน่ะ ลูกใหญ่ๆเลย เงาะก็มี เขายังไม่ได้ลงของเลยยังไม่ได้เปิดร้านเขาเปิดเย็นๆ เดี๋ยวเย็นๆคุณป้าพามาดูใหม่ เนาะ บ่ายๆแหละเย็นๆแหละ ดูท่าแล้วอ่ะ เนี่ยหมอนลับแลร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ป้าพาคุณผู้ชมนะคะเดินมาอีกฝั่งหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อกี้เราเดินอยู่ฝั่งโน้นเนาะ อันนี้หมอนทองร้อยห้าสิบ เขายังไม่เปิดร้านกันเยอะเท่าไหร่ เดินดูแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายป้าพามาดูใหม่ เมื่อกี้เราเดินอยู่ฝั่งโน้น แต่ร้านมันยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เห็นอ่ะ มันต้องมารอบบ่าย นะคะ รอบเช้านี่ก็ดูดูไปก่อน หมอนทองสวยๆเลยเนี่ย
ที่บอกจะมารอบบ่ายอะไม่มีหรอกของ
เอาละ
ของไม่มีแล้วค่ะหมอกมันหมดแล้ว
อ๋อของไม่มีอ่ะ
จ้าของวายแล้วค่ะ
ของมา อ๋อของวายแล้ว
นี่ปิดร้านไม่มีของขายกันแล้ว
โอ้ปิดร้านแล้วไม่มีของขายของหมดแล้วเนาะ
จ้าวายแล้ว
อืมที่เห็นเขาเปิดเปิดนะเขาเขาไม่มีของเหรออ๋อโอ้ยปิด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 
ที่ไม่เปิดไม่มี
พูดผิด อ๋อ รอบไหนก็ไม่มีของแล้วของหมดคุณผู้ชม อืม นะคะ ก็เดี๋ยว เดินไปหา ลินก็ไม่มีให้กินเลย จ้ะ ไปหากินทุเรียนที่ไหนดีอ่ะเนี่ย หัวดงอีกเหรอ จ้ะแค่นี้นะคะคุณผู้ชม พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ